ประวัติศาสตร์ CODA กับโมเมนต์ดีใจตกเก้าอี้ มาร์ค วอห์ลเบิร์ก โดนปัดตก The Departed 2 ดีแลน โอไบรอัน ขอทุ่มคอม ตามแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ Major Movie Alert ทรอย ค็อทเซอร์ หรือผู้รับบทคุณพ่อ ในภาพยนตร์ดราม่า CODA สร้างประวัติศาสตร์ของ SAG หนึ่งในเวทีที่ใหญ่ที่สุดของปี กับการเป็นผู้พิการทางการได้ยิน หรือหูหนวกคนแรก ที่คว้ารางวัลในสาขาเดียว สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ซึ่งเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่า นี่คือหลักฐานว่าความฝันเป็นจริงได้ ก่อนหน้านี้เขาก็ได้สร้างไวรัลน่ารักน่ารักไปแล้วครั้งหนึ่งกับภาพโมเมนต์ดีใจจนตกเก้าอี้ หลังจากที่เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม จากบทเดียวกันครับ การชนะ SAG ของเขาในครั้งนี้น่าจับตามองมาก ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าโดยสถิติแล้ว ผู้ชนะ SAG จะได้ชนะออสการ์เหมือนกัน เนื่องจากคณะกรรมการทั้งสองเวที ส่วนใหญ่จะเป็นกรรมการคนเดียวกันครับ ก็รอลุ้นว่าเขาจะคว้ารางวัลใหญ่ประจำปีมาได้หรือไม่ และสำหรับ CODA ก็กลับมาฉายแล้ววันนี้ที่เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ครับ ใครพลาดก็แนะนำให้มาสัมผัส เรื่องราวของเด็กสาว ในครอบครัวคนหูหนวก ที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้อง หนัง feel good ดีๆ ที่จะทำให้คุณมีความสุข จนร้องไห้ออกมาเลยแหละครับ ก่อนที่เราจะได้เห็นมาร์ค วอห์ลเบิร์กในบทคู่หูสุดกวนวิคเตอร์ ซัลลิแวน จาก Uncharted เขาเคยรับบทเป็นตำรวจมาดเข้มสุดโหดมาแล้วใน The Departed หนังรีเมคจากภาพยนตร์ฮ่องกง Infernal Affairs โดยฝีมือผู้กำกับขั้นเทพที่แก่แต่เก๋าอย่างมาร์ติน สกอร์เซซีที่ต่อมา The Departed ก็ประกาศศักดาดีกรีผู้ชนะออสการ์สาขา Best Picture เมื่อไม่นานมานี้ พี่มาร์กก็ขอย้อนความหลัง เล่าเรื่องไอเดียทำ The Departed 2 ให้เราฟังครับ โดยเขามีไอเดียว่าอยากจะให้นักแสดง A-list แบรด พิตต์กับโรเบิร์ต เด นีโรมาร่วมจอยได้ในภาคนี้ น่าเสียดายครับ ที่เสนอท่าไหนไม่รู้ ไอเดียของพี่มาร์กก็ถูกปัดตกไปครับ ตอนนี้เราก็มาดู Uncharted ไปก่อนแล้วกันครับ ฉายแล้ววันนี้มีระบบพิเศษ IMAX ด้วยนะครับ หนังดังอีกเรื่องที่ทำให้เราเห็นศักยภาพการแสดงของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ที่เป็นมากกว่า Spider-Man เห็นทีจะไม่พูดถึง The Social Network ของเดวิดฟินเชอร์ไม่ได้ครับ หนังเรื่องนี้เป็นการตีแผ่เบื้องหลังความสำเร็จของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง Facebook โดยที่มีเซเวลินเป็นคู่หูคู่ใจ รับบทโดยแอนดรูว์ การ์ฟิลด์นั่นเอง และฉากที่กำลังจะไปดูก็คือฉากทุบโน้ตบุ๊กในตำนาน เหตุผลที่เป็นตำนานก็เพราะว่าฉากนี้แอนดรูว์ต้องถ่ายทำถึง 40 ครั้ง และทำลายคอมไปประมาณ 20 เครื่องครับ แต่ครั้งนี้คนที่แสดง The Social Network ไม่ใช่แอนดรูว์นะครับ แต่เป็นดีแลน โอไบรอัน นักแสดงจาก The Maze Runner แทน หลังจากที่แอนดรูว์ได้เห็นฉากที่ถูกทำขึ้นมาใหม่ เขาก็ไม่รอช้า อวยยศดีแลนทันทีครับ ทั้งบอกว่าดีแลนแสดงดีมาก แถมหล่อกว่าด้วย ลงท้ายอีกด้วยว่า ผมรักดีแลนมากๆ แล้วกลับมาพบกับข่าวสารวงการภาพยนตร์ทั้งในและต่างประเทศ ได้ใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม สวัสดีครับ